รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลตินเชื่อในทุกการเรียนรู้
ถ้ามีลูกร้องเพลงก็ดีนะ
ดีสิดี
ลูกเป็นนักร้องเนาะ
ดีมากเราจะได้ให้ลูกร้องเพลงให้ฟังฮะนักร้องเหมือนแม่ร้องเพี้ยนน่ะเหรอ
เหมือนแม่นะ แม่เคยร้องเพลงไงแล้วตัวก็เล่นเปียโนใช่ไหม
อ๋อ ดีสิลูกจะได้มีแฟนคลับ
บ้านนี้เขาก็เป็นอย่างนี้
เหรอบ้านใคร
เล่นเปียโนด้วยแฟนคลับเพียบ
บ้านใคร บ้านใคร
ไม่บอก
ไปเจอเขาเลยได้ไหม
นี่ไงไปก่อนสิไป เร็ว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 
ไปชั้นไหน
ไปไหม
ไป
ไป
บุกรุกบ้านเขาเหรอ
ไม่โบกขอเขาแล้ว
อ๋อเหรอ
ถึงเวล โห บ้านเขาใหญ่จังอ่ะ
ฮัลโหล
เขานัดเราไว้ใช่ไหม
ฮัลโหล
ส่งมาส่งมาส่งมา
เสียงเด็กเล่นเกม
เสียงใคร
นู่น
โดนยาวไปแล้ว
ครับ
ไล่ไปดิไล่ไปดิ ไปเลยนะ
โอ้ยยิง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 
เดี๋ยวเปิดก่อน
เฮ้ย
หาเขา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนุ่มน้อยนักล่าฝันคชา AF8 ที่มาพร้อมกับเสียงร้องสุดไพเราะและเสน่ห์ที่น่าค้นหา วันนี้เราจะพาไปดูอีกหลายมุมน่ารักน่ารักของคชากันค่ะ
ห้องเล่นเกมเขาคุณต้องมีห้องเล่นเกมส่วนตัวเลยเหรอคะ
ครับ ก็ผมว่าถ้าสำหรับครอบครัวผมมันคือกิจกรรมสำหรับครอบครัวฮะเพราะว่า
อ๋อ
จะมีน้องชายอีก2คนของผม
อ่า
ซึ่งปกติเราก็จะเล่นเกมด้วยกัน
ครับ
ถือว่าเวลาแบบเรียนมาเหนื่อยๆหรือว่าทำงานมาปั๊บพักผ่อนด้วยกันอย่างน้อยเราได้พูดคุยกันได้รู้ว่าเฮ้ยวันนี้ไปทำอะไรกันมาบ้างฮะ
พักผ่อน อ๋อ
นอกจากเกมเขามีอย่างอื่นที่เขาชอบอีก
อะไร
เพียบ
ไปดูได้ไหม
ไปพี่นำเลย
ไปงั้นบ้านผมเองตามมา
โอเคครับพี่นำมาเลย
ครับผม
อีกมุมหนึ่งครับ
ครับผม
เป็นมุมที่
ของโปรด
ใช้อ่านหนังสือครับ
มุมประจำเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่คุณหยิบปุ๊บคุณนอนอ่านนี่เลย
อ่านได้ประมาณ3หน้าหลับ
เอ้ย
ล้อเล่น
ดี
ก็ยังดี
ยังดี
แล้วที่ชอบอ่านคือเรื่องอะไรครับ
ปกติใช่ไหมฮะถ้าเป็นหนังสือการ์ตูนนะฮะผมจะอ่านวันพีซอ่าน
ครับ
อ๋อวันพีซจริงๆอ่านการ์ตูนนี่ก็ได้อะไรเหมือนกันนะพี่ว่านะ
นารูโตะครับผม ผมว่ามันได้นะพี่สอนเรื่องมิตรภาพ
เยอะนะ
เออเห็นไหม
สอนเรื่องความพยายามแน่นอนว่าในการ์ตูนไม่มีพระเอกคนไหนที่แบบเก่งมาแต่แรกหรือสำเร็จมาแต่แรก
ต้องพยายาม
ทุกอย่างต้องพยายามมาทั้งนั้นแล้วแน่นอนว่าเส้นทางที่เราเดินไปอะพระเอกไม่ได้เดินไปคนเดียวนะ
ข้อสอบ
ต้องมีเพื่อนเดินไปด้วยมิตรภาพจะเป็นสิ่งที่พาเราไปใช่
ความซื่อสัตย์ความตั้งใจเนาะทุกอย่าง
ผมว่ามีสอนหลายๆอย่างครับ
มีแนวไหนเนาะ
หนังสือแบบไหนที่ชอบอ่านอีก
เป็นแนวแบบชีวประวัตินะครับ
ครับ
มาดูก่อนมีเนี่ยฮะมีเล่มนี้ของพี่บอยไตเล่มนี้ของเพื่อนผมเองแม็กเจนมานะคือชอบอ่านเรื่องราวว่าชีวิตเขาเนี่ย
ครับ
กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้อะเขาผ่านอะไรมาบ้าง
อันนี้อะไรบ้างครับนี่อันนี้ช้าง
โอ้โหเพียบอ่ะ
จะเป็นตุ๊กตาฮะส่วนใหญ่ที่แฟนๆเนี่ยเขาจะเวลาเจอกันก็จะให้มาเรื่อยๆทำไมถึงช้างกับเป็ดเยอะอย่างแรกเลยคือชื่อคชา
ทำไมถึงช้างกับเป็ดเยอะ
ชื่อคชาก็เป็น
อ่า
คชาแปลว่าช้าง
ช้าง
อ่า
เขาก็เลยซื้อช้างให้
ใช่
อ่า
ส่วนเป็ดเนี่ย มาจากในบ้านตอนอยู่บ้าน AF พี่ติด character มาจากในบ้าน
เออ
คือ
เขาก็จะเรียกกันเป็ด
ผมเป็นคนที่แต่ก่อนเนี่ยชอบเดินแบบเขย่งปลายเท้ามันก็จะดูแบบเดินเป็นเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
และทางนี้คือ
ทางนี้ก็จะเป็นของที่แฟนๆให้มาอีกครับผมก็เวลามีอะไรมาก็จะเก็บไว้ในนี้หมดเลยเป็นของผมเรียกว่าตู้แชมป์
และนี่คือ ตู้แชมป์ยา
เชลซี
เชลซี
เขา
ครับ
นี่
เยอะมาก
ทั้งบ้านเนี่ยจะมีผมเชียร์ทีมนี้อยู่คนเดียว
และที่เหลือล่ะครับ
เอ้า
ที่เหลือจะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมดเลย
อ๋อนี่
ด้านนี้จะเป็น
ของ AF
ของ F ครับเรียกได้ว่าเป็นของสะสมตอนแบบเราอยู่ในบ้าน
เดินดูหน่อย
ครับ
เอ่ยเราทำอะไรมาก็จะเก็บไว้ขอบคุณคุณแม่มากๆที่
ด้วย
เก็บทุกอย่าง
ช่วยผมเก็บไว้ให้ไม่งั้นผมคงจะไม่มีไว้โชว์อย่างนี้
จริงๆเลยเนาะ ใช
มันเป็นความท่รงจำที่หาไม่ได้อีกแล้วนะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่คุณสะสม
อืม
ครับ
ซึ่งคนอื่นเขาไม่ค่อยสะสมกันนะ
ครับพี่ชุดคอสเพลย์ครับผม
ฮะไปอยู่ตรงไหนอยู่
เดี๋ยวพาไปดู
ไปดู
ตรงไหน
ตามผมมาเลยพี่
ไปดูไปดูโหคุณนี่ไม่
ครับผม
โอ้โห
ใช่น้อยๆนะเนี่ยไหนคุณมีชุดเด็ดในของคุณบ้างที่คุณแบบภูมิใจนำเสนอเรา
ความจริงผมก็ชอบทุกชุดนะฮะอ๋อดราก้อนบอลอย่างนี้
ดราก้อนบอลนี่ชุดดราก้อนบอล
นี่ดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลก็มีอยู่เรื่องที่ผมอ่านนารูโตะครับเป็นชุดนินจาครับผมเป็น
นี่คือ นี่นารูโตะครับ
อ๋อ
ยูนิฟอร์มของเขา
ไปเริ่มจากอะไรเนี่ยถึงสะสมแบบนี้ครับ
อ่านการ์ตูนก่อนเลยพี่อย่างแรกพอเริ่มอ่านการ์ตูนปั๊บแฟนๆเขาก็รู้ก็มีไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ว่านานมากแล้วมีใครซื้อเป็นผ้าคลุมให้ก่อน แล้วก็แบบเฮ้ยมันเหมือนเลยนี่หว่าแปลกดีว่ะลองมาใส่เล่นสักพักเฮ้ยเท่ว่ะ
อ่า
คิดเองเออเองเท่เว้ยเฮ้ยสักพักหนึ่งแล้วก็ไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูเอ้โอ้เขามีคนแต่งเหมือนกันนี่หว่าก็
ครับ
คุณมีกี่ชุดคุณเคยนับไหม
มี ไม่เคยนับเลยพี่
ใส่ไปไหนอ่ะ อยากรู้อ่ะ
แรกๆเนี่ยไม่ได้ใส่ไปไหนเลยใส่อยู่บ้านถ่ายรูปจำได้ว่าช่วง2 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ผมมีคอนเสิร์ตในช่วงวันเกิดพอดีว่าเอ้ยจะเอาธีมแบบไหนดี
เป็นโอกาสของฉันนะ
อันนี้แหละเป็นโอกาสของฉันเป็นคอนเสิร์ตที่แต่งคอสเพลย์ครับผมแล้วก็จัดประกวดด้วยเล็กๆให้แบบแฟนๆที่แต่งมาว่าคนไหนแบบแต่งมาถูกใจผมที่สุด
ครับ
ได้รางวัลไป
อ๋อ
ก็ได้รางวัลไป
อีก
เออ
เขามีข่าวนะ
ว่า
ข่าว
คนนี้
อ่ะ
มีข่าวว่าชอบซุกสาวในห้องนอนนี่เห็นเงียบๆนี่อาจจะซ่อนอยู่
ว่า อุ๊ย กี่คน
ไม่เกี่ยง
โอ้
โอ้ย
ตายแล้ว
เป็นคนเผื่อแผ่ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะช่วงหน้า
ช่วงหน้าครับ
ครับ
เราจะไปค้นถึงห้องเลยว่าห้องนอนเขาหน้าตาเป็นยังไง
นี่ ดีมากแต่ตอนนี้
มีสาวจริงไหม
จัดไป
เรามีของมามอบให้ก่อน
โอ้
นี่ครับเรามีผลิตภัณฑ์จากโอวัลตินมอบให้ด้วยครับผมอันนี้คือ
ว้าว ขอบคุณมากครับขอบคุณ
มุมความทรงจำ
ใช่ครับ
แต่ข้างนี้
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
อันนี้คือ มุมความทรงจำ
ใช่ครับ
คนไหนคือคาชา
คนนี้คือคชาครับคนนี้ก็คชาครับจริงๆรูปมีเยอะกว่านี้แบบเยอะมากเลยแบบขึ้นทั้งหมดไม่ไหว
หมดบ้านนี่ก็ติดไม่หมดนะรูปเราเนาะ
ใช
เยอะหลายอย่างโอ้ย
่
ห้องซ้อมดนตรีครับ
สุดยอด คุณมีห้องดนตรีแบบนี้ในบ้านเลยเหรอ
ครับผม
สตูดิโอย่อมๆเลยนะเนี่ย
เอาเลย
มันต้องอันไหนก่อนถามสิ
ตีให้ดูง่ายกว่าพี่
เดี๋ยวขอจำก่อน
อย่างนี้ใช่ไหมฮะใบฉาบอะฮะจะลงพร้อมกับกระเดื่องทุกครั้ง
แต่ข้างนี้
นี่อันนี้คือ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องนั่งเล่นเล็กครับเวลากลางคืนอย่างเงี้ยฮะไม่อยากออกไปข้างนอกแล้วนั่งดูทีวีก็นั่งรวมกันในห้องนี้ใช่
แต่ในห้องนอนจะไม่มีทีวี
ห้องนอนไม่มีทีวีครับ
ดีมากไม่ควรมีทีวีในห้องนอน
ไม่ควรมีทีวีจริง
ใช่ครับเดี๋ยว โอเค
อะไรครับ
ฮะ
ซุกไว้จริงๆ
อุ้ย
ซุกสาวไว้ในนี้
พี่มิกสวยสวยด้วย
ไหนไหนไหน เฮ้ยเฮ้ย
สวยด้วย
เอาสวัสดีครับคุณผู้หญิงครับอ้าว
อ้าว สวัสดีค่ะ
ปะโถคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
เราคุยกันหน่อยค่ะ
ครับผม ครับ
นะคะ
นี่คือห้องนอนของคชานั่นเอง
ห้องนอนของผมครับ
ฝีมือคุณแม่ป่ะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ฝีมือคุณแม่ครับแต่เป็นไอเดียคุณแม่ว่าอยากมีแบบนี้ไว้ในห้องนอน
ไม่ใช่ค่ะ
ก็เนาะลู
มันเป็นช้าง
กจะเนาะให้มีอะไรที่เป็นลูกอยู่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
น่ารักน่ารักห้องนอนเขายังเนาะคุณแม่ก็ต้องดูแลน้องแต่เด็กถูกไหมคะแต่เท่าที่ดูเขาไม่น่าดื้อเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ดื้อ
ต้องเด็ก
ทำไมเสียงสูงครับคุณแม่
ฟังเสียง
คุณแม่ครับ
เดี๋ยวก่อน
เหมือนไม่ดื้อ
ดื้อเงียบ
เหมือนไหม
พี่มิกรู้ใช่ไหมคะ
สนไหม
ครับ
ดื้อเงียบเป็นยังไง
เป็นเหมือนมิกเป๊ะครับผม
กลับบ้านตรงเวลาไหมคะคนนี้
ค่อนข้างตรง
แม่
แม่เขามีกฎไหมว่าเราต้องถึงบ้านกี่โมง
แม่ไม่เคยตั้งกฎไว้ครับแต่เราก็จะรู้กันว่าเอ้ยผมก็จะไม่กลับดึกมาก
เขาเคยกลับบ้านผิดเวลาจนทำให้แม่แบบเป็นห่วงมากๆไหมครับ
เคย
กี่ครั้งครับ
นั่น
มันมีที่มาพี่คือช่วงนั้นน่ะก็เป็นช่วงที่เราชอบดนตรีละวันนั้นไปบ้านเพื่อนครับที่บ้านเพื่อนก็เราไปเตรียมเพลงกันว่าจะซ้อมเพลงอะไรดีก็ไปนั่งซ้อมเพลงกันกะเวลาไว้แล้วแหละว่าเราจะกลับบ้านเวลาประมาณเดิมแต่ประเด็นคือฝนตกแล้วตกหนักมากออกจากบ้านไม่ได้ตอนนั้นโทรศัพท์บ้านเพื่อนก็มีทำไมผมไม่โทร
กลับไม่ได้สิ
ถึงบ้านประมาณ1 ทุ่มใช่ไหมตอนนั้น
นี่ดึกแล้วเหรอครับ
ใช่ทุ่มหนึ่งมันมืดแล้วนะพี่มิกแต่ก่อนหน้านี้คือเฮ้ยถึงเวลาทำไมยังไม่มาเฮ้ยฝนตกแล้วว่าแม่ก็ไปที่โรงเรียนรปภ.ที่เขาเฝ้าหน้าโรงเรียนเขาบอ
ไงพี่ตอนนั้น
ค่ะ
กว่าไม่มีนักเรียนอยู่แล้วครับไม่รู้ว่าจะไปตามที่ไหนก็กลับบ้านมาก็มานั่งร้องไห้
แล้ว moment ที่ลิฟต์เปิดปั๊บคชาเดินมา
ค่ะ
ก็กอดลูกร้องวิ่งกอดลูกร้องไห้ลูกก็
ตกใจเลย
งง ลูกก็งงมาม่าเป็นอะไรมาม่าเป็นอะไรดีใจมากที่ลูกกลับมา
จากเหตุการณ์นั้นทำให้เรารู้ว่าแม่เป็นห่วงถูกไหม
ผมก็เป็นห่วงตัวเองด้วยแล้วไม่อยากแบบหายไปไหนหรือแบบเกเรแบบตัวอย่างที่เราเคยเห็นกันมาในชีวิตทำทุกอย่างให้มันถูกต้องดีกว่า
แล้วเรื่องร้องเพลงล่ะคะคุณแม่จริงๆคุณแม่นี่มีส่วนสนับสนุนเราให้เป็นนักร้องไหม
ผมว่ามากเลยครับถ้าสมมติว่าแม่บอกเฮ้ยห้ามร้องเพลงห้ามเล่นดนตรีไปตั้งใจเรียนหรือไปทำอย่างอื่นไปทำอันนี้ดีกว่าคงไม่สามารถมาทำตรงนี้ได้เพราะว่าเราเชื่อแม่เรา
ใช่ ในสายเลือดคุณแม่นี่เป็นนักแต่งเพลงนะแต่งเพลงกล่อมลูกค่ะคุณแม่จำได้ไหม
ขอโซโล่สักนิดได้ไหม
แม่ผมไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน
จริงป่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยไม่
จริง
เราจะได้ฟัง
เคย
มีแต่ผมร้องทั่วไป
เพลงกล่อม
มีแต่เขาค่ะร้องค่ะภูเขาสูงใหญ่มีต้นไม้และมีลำธาร
เนี่ยให้แม่ร้องเลย ดับทับ
ลำธารใสเย็นเห็นปลาแหวกว่ายไปมา
ดับทับ
ในป่านั้นมีเสือลิงกระทิงสิงโตช้างป่า
ทับทับ ดับทับทับ
ฟังเสียงสกุณา
ทับ
เริงราแสนเพลินใจ
จังหวะ จังหวะ
ชะนีร้องกองไผ่
ทับ
หมีใหญ่ส่งเสียงคำรามไก่ป่านั้นโกงคอขัน
ทับ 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 ทับทับ
แข่งกันเสียงลั่นน่าดู
ทับ
นกฮูกร้องอูอูมองดูเห็นงูเต้นรำปั๊มปั๊มปั๊มปะระรำปั๊ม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 ปะระรำปั๊มปั๊ม
ทับ
สุดยอด
แสดงว่านี่เป็นเพลงแรกที่คชาร้องเป็นด้วยเพราะฟังแม่
ใช่ครับ ตั้งแต่เด็กเลยพี่
ก็
ตอนเนี้ยที่เราโตมาแล้วเราได้ยินคุณแม่ร้องรู้สึกไงบ้าง
ภูมิใจมากๆฮะเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากนะที่เพลงที่เป็นเพลงของครอบครัวผมเชื่อว่ามันก็จะสืบต่อไปรุ่นต่อรุ่นเพลงนี้
มันทำให้คุณกลายเป็นคนแต่งเพลงด้วยป่ะ
มีความเป็นแม่อยู่ด้วยแน่นอนแล้วผมอาจจะได้ส่วนนี้จากแม่มาก็ได้
อ๋อแม่
ครับ
คุณแม่มีลูกชาย2 คนตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ละคะ
เคน22 คชา
น้องเคน 22
25 ขวบครับ
25
เวลามีพี่น้องปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดทะเลาะนะคุณแม่เนาะแล้วพอเป็นผู้ชาย2
ค่ะ
คนเนี่ยแสบไหมคะตีกันไหมคะ2 คน
ไม่
ไม่ตีเลยเหรอแม่เลี้ยงยังไงแม่บอกหนูหน่อยสิ
เราสอนลูกอ่ะ
ครับ
เราก็จะบอกเสมอว่าอย่าทะเลาะกันเวลาที่เขามีการเถียงกันแค่เล็กน้อยเราก็จะไม่ดีนะ
เคยมีหนีเที่ยวกันไหมคะ2 คน มีไหม
อ้าว
อ้าวโดนเลย
ไปกินหมูกระทะกับน้องสองคนไปกินตรงไหนแถวโรงเรียนจะกลับกี่โมงก็ไม่เกิน3
ค่ะ
ทุ่ม5 ทุ่ม
โอ้
เฮ้ยห้าเลยเหรอ
เฮ้ย ห้า
อ๋อ
อย่าเลยกลับมาก็ได้อะไรมานะโปสเตอร์อะไรสักอย่างเฮ้ยไปกินหมูกระทะเขามีโปสเตอร์อย่างนี้ขายด้วยเหรอ
โอเค
เค้น เฮียพาไปไหนมาลูก ไปสะพานพุทธแล้วที่สำคัญสิ่งที่ลูกไปเจอมา เขาตีกันหวุดหวิดเลยมามะ
อืม
โอ้โห เขาว่าเฮ้ยต่อไปไปตรงไหนให้บอกให้หมด
หลังจากวันนั้นแม่ลงโทษยังไงดีกว่า
เรียกมาสอนเรียกมาพูดเรียกมาคุย
คุย
พูดให้ฟังว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้
อืม
ผลที่ได้รับมามันจะเป็นยังไง
เอาคืนแม่
เอาคืนแม่มั่งเราเห็นแม่เป็นยังไงมั่ง
ดูซิมีอะไร
เออ
แม่เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่ายังไงพี่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ของผมคนหนึ่งเลย มันมีหลายหลายเหตุการณ์มากๆนะที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่เรามันเจ๋งว่ะ
อืม
อืม
ผมจำได้ผมเคยซนไปติดอยู่ในห้องครัว
อืม
แม่คว้ามีดมาสับก่อนประตูปัง
ตั้ม
ถีบประตูปึ้งเข้ามามาช่วยผม
เนี่ยฮีโร่
ฮีโร่เวลาเจอปัญหาอะไรด้วยเวลาเราซนนะพี่
อืม
ซนคิดว่าแก้ได้นะแก้ได้นะสุดท้ายแบบเฮ้ยเราทำไม่ได้เราแก้ไม่ได้คนที่แก้ให้ก็คือแม่
อืมอืม แม่เรา
ถ้าไม่มีแม่แล้วเราจะทำยังไง
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้เจอกับน้องชายเขา
อะไรอะไร โอ้ว้าว
เดี๋ยวคุณแม่จะทำอาหารให้เรากินเป็นเมนูโปรดของน้อง
ดีมาก
เรามีผลิตภัณฑ์ นิวโทเพล็กซ์ค่ะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้ด้วยค่ะอันนี้ไปฝากหลานๆนะคะคุณแม่
ได้
อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนในอนาคตเธอคือใคร ช่วยรอฉัน อยู่ ตรง
ตรงนั้น
สนับสนุนโดย e n f a g l o A+ 360 My Plus DHA
คุณแม่ทำอะไรให้พวกหนูทานคะ
ข้าวผัดตามใจชอบเลยค่ะมีอะไรเหลือก็
ข้าวผัดตามใจแม่นั่นแหละครับ
ข้าวผัดตามใจแม่
ใช่ใช่
งั้นพี่ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งเมนูครับอกไก่ลมควันของ
คุณแม่น่ารัก
CP นั่นเองอันนี้นี่ง่ายๆเลย
ครับผม
มาถึงปั๊บ
ฉีกซอง
เข้าไมโครเวฟทานได้
อ๋อ
ฉีกซองอุ่นเอาอย่างนี้พวกคุณผู้ชายสองคนอะไปข้างนอกเลยปะ
เลย ไล่ทำไม
เดี๋ยวจะขอทำกับคุณแม่สองคนเอาไปสิไปสิไปเอาไปไปไปเลยไปเลยบอกคุณทำกันนะแม่เนาะ
เอ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ไปเรายกไปตรงนู้นกันดีกว่า
ดีมากระหว่างสาวๆเขาทำอาหารให้เรามานั่งเมาส์กันดีกว่า
ครับพี่ ได้เลย
อยากนั่งเมาส์มันคงน่าเบื่อ
แทงพูไปด้วยเมาส์ไปด้วย
แทงภูไปด้วย
<laughs> ครับผม
พี่น้องสองคนใครสนิทกับแม่มากกัน
ผมว่าสนิทด้วยกันทั้งคู่ครับ มีอะไรเราจะคุยกับแม่หมดเลยฮะ
ครับผมและใครแสบกว่ากัน
เราจะมีแบบมุมแสบกันคนละมุมคนละแบบ
ครับ ฮ่าลงสั่งครับผม
ดูแลกันยังไงอะ
ตอนเช้าก่อนออกไปทำงานก็จะเจอกันส่งกัน
ค่ะ
เราก็จะคุยกันว่าถ้าวันอาทิตย์อะค่ะจะไป กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าถ้าหากว่ามีความจำเป็นก็อด
สองพี่น้องเนี่ยสนิทกันมากขนาดไหนเอ่ย
ถ้าสำหรับผมที่ผมรู้สึกนะคือผมสนิทกับน้องมากคือแบบมีอะไรน้องรู้ปัญหาไม่เป็นปัญหาเราก็เอามาคุยกัน
ปรึกษาด้วย อ๋อแล้วหัวใจอะหัวใจอะ
<laughs> มีบ้างมีบ้าง
แฟนมีไหมแฟน
น้องผมมีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแล้วเราอะ
ยัง
ยังไม่รีบ
ไม่รีบ
ตอนนี้แม่เมาส์น้องหน่อยสิแม่มีความลับอะไรที่ยังไม่เคยบอกใครไหม
ความลับใช่ไหมเข้าห้องน้ำนานเปลี่ยนเสื้อผ้านี่พ่อคุณจะ
ชอบ
เปลี่ยนจนประมาณว่าอันนี้ก็ไม่เหมาะอันนี้ก็ไม่ใช่
เปลี่ยนเยอะนี่คือเขามีแฟนนะเปล่าแม่
อันนี้ไม่รู้เลยแล้วไม่เคยพาใครมาให้เห็นไม่ให้รู้จักใช่แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าเขาจะคุยกับใครอะไรยังไงนี่แม่ไม่รู้
แสดงว่ายังไม่มี เอ๊ะหรือว่าอยู่ในแฟนคลับหรือเปล่าแม่
นั่นน่ะสิ
มีไหมมีความลับอะไรที่แม่ไม่เคยรู้ไหม
ส่วนใหญ่แม่จับได้หมดนะพี่
คชาลูกคชา
ครับผมไปแล้วครับ
เดี๋ยวไปฉี่ทีนึงก่อน เดี๋ยวรีบมาไปฉี่ทีนึง
ไปแล้ว
คชา มาเรามาพร้อมกินกันไม่ต้องเรียกพี่มิกนะเดี๋ยวมันกินเยอะแม่
ครับ
อะไร
มาไหมอ่ะ
รู้ก็ได้กินอาหารก็เดินตามมาเลย อ๋อมีความสุขเหลือเกินนะครับผม
เกือบหมดแล้วนะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อหนุ่มคนนี้คือใครใช่ครับผมนี่คือน้องเคน
สวัสดีครับ
น้องเคนครับ
สนิทกันเขาสนิทกันมาก
สนิทมากแม่มองลูกๆว่าเป็นยังไงบ้างคะเขาโตขึ้นแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
โตขึ้น ในสายตาแม่คือลูกโตแต่ก็ยังห่วงอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าด้วยวัยอย่างคนนี้ทำงานคนนี้ยังเรียน
ครับ
อย่างที่เขาบอกคือความรับผิดชอบเขาก็ต้องมีมากขึ้นละค่ะ แต่ก็ยังห่วงอยู่ดีแหละ
ห่วงอ่ะ
ให้กำลังใจน้องๆเลยครับเพราะพี่เชื่อว่าในประเทศไทยหลายคนนะอยาก
ต้องการ
ไปถึงฝั่งฝันของตัวเอง กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้คชาให้กำลังใจน้องๆหน่อยนะครับ
มีความฝันทำให้เต็มที่ แล้วผมเชื่อได้ว่ามันไม่มีทางไหนที่มันแบบสวยหรูหรือมันโรยด้วยกลีบกุหลาบมาแต่แรก ทุกอย่างมันต้องพยายามมันต้องฝึกฝนฮะแต่ถ้าเราเห็นว่าความฝันเราสำคัญจริงๆเนี่ยลุยเข้าไปทำมันให้เต็มที่
นี่ต้องพูดว่าเขาสมกับคำว่านักล่าฝันตัวจริง แล้วอนาคตล่ะ มองว่ายังไงบ้างเรื่องงานเรา
ผมเชื่อว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่ผมรักมากๆอะ
ค่ะ
เราก็ต้องพัฒนาต่อไป เราจะไม่หยุดอยู่ว่าแบบเฮ้ยเรามีตรงนี้ว่าเราพอใจที่เราได้เราพราวแล้วเราอยู่ตรงนี้ได้ แค่นั้นมันไม่พอเพราะสักวันหนึ่งอะถ้าเราไม่พัฒนา เราก็จะถอยหลังถอยหลังลงเรื่อยๆแล้วคนอื่นจะก้าวแซงหน้าเราไปเรื่อย
แล้วอย่างเคสล่ะครับ
เรียนอยู่เคนก็อย่างแรกเลยเคนก็ต้องตั้งใจเรียนฮะให้จบ เสร็จแล้วหลังจากนั้นคือที่วางแผนมาคือเคนก็อยากเรียนต่อค่อยมาทำงานครับผม
อ๋อทำงานที่บ้าน
ทำงานที่บ้านก่อนครับ
คุณคชาไม่คิดจะทำที่บ้านบ้างเหรอครับผม
ๆเลี้ยงเฮียด้วย
แล้วสิ่งที่คุณแม่ภูมิใจมากๆในลูกสองคนนี้คืออะไรคะ
ก็ดีใจกับเขาที่เขาได้มาถึงฝันที่วางเอาไว้ แล้วก็ต้องทำให้ดีต่ออย่างที่เขาพูด
ค่ะ
ส่วนเค้นก็เป็นเด็กน่ารักรับผิดชอบตัวเองได้ดีมาก
ค่ะ
เรื่องเรียนไม่ห่วงเพราะรู้ว่าเขารับผิดชอบตัวเองได้ดี
ลูกๆวันนี้ได้เตรียมของอะไรมาให้คุณแม่ด้วยใช่ไหมคะนี่
มา
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นอันนี้มาทำให้คุณแม่
ชอบ
คุณแม่จะเป็นคนที่ชอบต้นไม้มากๆ
จัดเอง
จัดเองครับ
ครับ
ช่วยกันสองคน
ลูกนะ
จัดเองครับ
โอ้ยสองอันเลยโอ้ย
นี่อีกค่ะ
มีอีกครับผม
ครับผมก็คือก็มีการคุยกับเคนแหละ เขียนเพลงให้แม่ไหม
นะเหมือนที่แม่แต่งให้เราฟังตอน
ใช่
เด็ก
แต่งคืนเราเหรอเนี่ย
นางฟ้าที่ใครมีแสนดีมีจริงไหมหรือมีแค่ในนิยาย อยู่บนฟ้าหรือว่าที่อยู่ที่ไหน ฉันยังคงสงสัย แต่ที่รู้เรื่องราวในชีวิตจริง คนอย่างฉันได้มีเธอเคียงข้างกาย อยู่กับฉันไม่ว่าจะวันไหนไหน ฉันไม่เคยสงสัย ลืมคนบนฟ้า หมดความสงสัย แค่มีเธออะไรก็ไม่ต้องการ
เพียงพอแล้วใจ หยุดความสงสัยทุกอย่าง ตั้งแต่เจอเธอวันนั้น
ไม่ต้องตามหา คนบนฟ้ามันต้องเสียเวลา ฉันมีนางฟ้าใน ชีวิตจริงก็คือเธอ
เปรียบเทียบคุณแม่เขาเป็นนางฟ้า
ใช่ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยอยู่ตรงนี้ข้างๆเขา
จังมีอะไรจะบอกคุณแม่ไหมคะสองลูก
ผมว่าแม่เหนื่อยมาเยอะแล้วแหละในการแบบเลี้ยงพวกเราสองคนคือแบบแม่ควรพักบ้างหรือแบบปัญหาอะไรไม่ต้องแล้วคนที่ต้องรับหน้าที่ต่อคือพวกเราสองคนเดี๋ยวเราจัดการเองอยู่กับต้นไม้อยู่ชอบต้นไม้ก็อยู่กับต้นไม้
อยากให้ม้าพักครับเพราะว่าเหนื่อยมาเยอะแล้วเราก็แล้วเราสองคนก็โตในระดับที่ดูแลตัวเองได้ละตอนนี้ก็ต้องแบ่งเบาภาระนะครับตอนนี้ก็ต้องให้มาม่าพัก ให้มีความสุขกับสิ่งที่ม้าอยากทำครับ
น่ารักจังเลย
เราเห็นความอบอุ่นในบ้านจริงๆเนาะแล้วก็เป็นต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ที่แบบดูแลลูกสองคนให้ออกมาได้อย่างดีมาก ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะโอวัลตินแล้วก็ฟูจิโกะค่ะ
วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เบนขอบคุณพี่เมฆครับ